เอาเมย์วันนี้ได้อะไรอีกอะ <laughs> เอาเธอทำไมทำหน้าบูดอย่างนั้นนะ
ก็ปลาดุกมันดีดน้ำใส่กูอะเต็มหน้าเลย
<laughs> ไหน
ดูดิ
ไหนโอ้ปลาดุก
มันยังไม่สลบ
พ่อได้เหรอ พ่อได้มาสองตัวเลยเหรอเมื่อเช้า
มันยังไม่สลบ อืม ดูดูดู
โอ้ พ่อใส่อันนี้ใส่ <laughs> ดูมันนี่เออปลาขนาดยังไม่ตาย
โอ้
ไหนเต็มหนา
คันไปหมดแล้วเนี่ย
จะทำอะไรกินเนี่ย นะ
หืม
จะทำอะไรกิน
พ่ออยากกิน ลาบปลาดุก
เอาปลาดุกจัดไป หลังจากที่เขาล้างปลาเขาหมักปลาเสร็จครับ แล้วเขาก็มาย่างต่อครับย่างต่อนะคุณหนู
กว่าจะทำเสร็จ
อันนี้ปลาดุกนานะครับบอกเลยนะครับไม่ใช่ปลาดุกซื้อนะครับพ่อผม
อ๋อก็คือไปไอ้นี่ได้ที่นา
ใช่ก็พ่อเอามาเห็นไหม
เอาแล้วถ้าเป็นปลาดุกนาแล้วเอาไปขายตลาดมันจะเป็นปลาดุกอะไร
ปลาดุกนาเหมือนกันเขาจะเขียนว่าปลาดุกนา
เหรอ ไม่ใช่ปลาดุกซื้อ <laughs> เอา
ไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยง เอาครับหลังจากที่ย่างปลาดุกนานแสนนานกว่าจะเสร็จกว่าจะสุก
มึงดูดีกว่าจะได้สับหมาข้าไปกินเนี่ย
ฮะ
หมา มันกินไปครึ่งนึง
มาไหน
แป๊บเดียวเอง
มาไหน
แถวนี้แหละ พอทำเสร็จปุ๊บมันตักข้าวมารอเลย
มาชาติ โอ้ก็มันยั่วเนาะ ก็ปล่อยให้มันหายร้อนเลยมาชาติก็ซัดไปแล้วครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งแล้ว แล้วเราก็จะมาแกะเฮ้ย
อร่อย
มาเมยาพอ นะครับหลังจากที่แกะยากยากปลาตัวใหญ่
แกะไปแกะไปกินไปเนาะ
แกะไปกินไปเสียบเสียบมันดีครับ
เอามาสับ
มันแผลบเลยครับแล้วก็สับต่อเลยครับ
กลางเนี่ย โหนี่มันกรอบๆเหนียวๆหนังมัน
นี่สับครับจากที่สับ เป็นเวลา นานเหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็มาทำอะไรต่อ
ไม่นานหรอก เอามาคั่วก่อนให้มันร้อนๆ
อ๋อคั่วคั่วด้วยเหรอ
อืม
คั่วให้มันร้อนๆเหรอ
อืม
มันก็สุกแล้วไม่ใช่เหรอ
มันก็สุกแล้วเลย ควรมาปรุงกันเลยค่ะ
ปรุง
อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ตรงนี้แหละ
ผงนัว
เราจะใส่
หน่อยๆ
รสดีไปหน่อยนะ
น้ำปลา แล้วก็บักนาว เปรี้ยวๆ
เอาไปเปรี้ยวเหรอ
แล้วแต่ เอาสูตร บักนาวสองเปียงแล้ว
บ้านนี้ไม่ค่อยกินเปรี้ยว มันจะเปรี้ยวไหมสองเปียง
สองเปียงแล้ว สามเปียง สามเปียง
พอก่อน
พอยังพอก่อน ข้าวคั่ว
ค่ะเออข้าวคั่ว
กว่าจะพูดได้
เอาไม่ได้คนคั่วบอก
หน้าคั่วเนี่ย พริกป่น
พอยัง
พอแล้วอ่ะพอก็
หอมผักชีหอมแดงพริกซอย ใส่ไปโลด
มีครบสูตร เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
เราเหรอเขาคนเดียว
<laughs> คนคนคนเข้าไปดูครับ ดูเอา นี่คนเข้ากันบับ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 
ซิมซิม
ได้เวลาชิม ฮึบ ไง ฟินไหม
ขาดเปรี้ยวอีกนิดเดียว
ใส่กัดขาดเบี้ยนี่ชิมอย่างนี้ยกสูงดิยกสูงให้เขาเห็นด้วย
มันหนักมันเยอะ
ใส่มะนาวเพิ่มไปละ ไงเด็ดเลย
โอเค
มันต้องมีอย่างนี้ด้วยตัวเองร้องเพลง แตง
อุ้ยเล็กไป
กินแตง
ไม่เอา
เอากินแตงหน่อย
ไม่ชอบของเล็ก
แก้มหน่อยเอา กินแตงกับลาบ work นะ ไง
เอาเล็กๆก็อร่อย
เล็กๆมันอร่อยแหละ ชอบอ่ะชอบไหม อร่อยไหมฝีมือตัวเอง เป็นไง
กินคู่กันแล้วอร่อย
ใช่ถ้าแตงคู่กันแล้วมันต้องมีผักอีก เอาแค่นี้ก่อน
ประกาศ สาระแหน่ฉันต้องใส่สาระแหน่หน่อย
เดี๋ยว สะระแหน่ลืมซื้อมาเดี๋ยวค่อยซื้อมาใส่ทีหลัง เอาอันนี้ไปก่อน นี่ครับสีสันครับ โอ้ยเงาเงาเงา โอเคแค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะ
หิวข้าว
โอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย